กลับมาพาทัวร์ TikTok อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ อี พี ที่ผ่านไปไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าแป๊บเดียวผ่านไปอีก สิบ อี พี แล้วไปลุยกันเลยครับ อื้อหือ
Oh.
เอ้า
Oh, look at him put his hand on it.
What happened?
Oh, now he's sad.
งอนเลย
He got so upset.
He's so offended right now.
งอนเลย
<laughs> Seven. Come here. Come here.
น้องงอนเลยนะครับ
Seven. Come on, big guy.
โอ้โห
Seven. Oh, that was your thunder, huh? Seven.
โอ้ยน้องงอน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน จะเรียกว่าน้องงอนได้เหรอ ที่เราเห็นอันนั้นคือคอโคไดหรือว่าจระเข้นะครับ เลี้ยงจนตะไคร่ขึ้นหลังนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงน้องก็เลี้ยงไปแล้วกันนะครับ ตีคนหนึ่งคือขอบายนะครับ แต่เขาก็คงมีความน่ารักของเขามั้งนะ โอเค ไปคลิปต่อไปครับ
You're my honey bun, sugar plum,
อื ม น่ารักเชียว
pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie.
คลิปนี้คนกดหัวใจไปประมาณ
You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums.
เกือบแปดล้านครั้งนะครับ
You're the apple of my eye.
น่ารักอะแต่ง ขน
And I love you so, and I want you to know
น่ารัก
that I'll always be right here.
เต้าอ้วน
And I
นี่เป็น content ที่ยอดวิวดูไปเกือบ ยี่สิบ ล้านนะครับ ณ ปัจจุบันคนดูอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เอ็ม ครับ หรือว่า สิบแปด ล้านครั้งนะครับ วิดีโอ content แบบนี้ครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำแต่งขนสุนัขของน้องหมาน้องแมวนะครับ ทุกครั้งที่มีคนมาใช้บริการ คุณก็สามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็เก็บเอาไว้มาลงเป็นสต็อกได้นะครับ เป็นคลิปต่อไปครับ
Woody.
ใครที่สนิทกับน้องนะครับ ก็สามารถไม่เอาอะแล้วแต่คนแล้วกันครับ ถ้าเห็นว่าน้องน่ารักก็ถ่าย react น้องอย่างนี้ก็ได้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ เอามาลงเป็น content น่ารักอยู่แล้ว feedback อย่างนี้นะ <laughs> ไปคลิปต่อไปครับ อืม ขี้อ้อนนะครับ โอ้โห หน้าเยิ้ม <laughs> บ่งบอกนะครับว่าคุณแฟนคือหมั่นไส้นะครับ ที่บอกว่าอ้อนแฟนผู้ชายเขานะครับ <laughs> <laughs> พอจับคางเสร็จนะครับน้องแมวมาบอกว่าห่วงนะครับว่าจะนอนบ้างเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอาละครับจบไปนะครับพาทัวร์กับ อี พี สัตว์นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดเกี่ยวในหัวเรื่องของใครที่ทำเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงสามารถเอา content นี้ไปใช้ได้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่ตี๋หมีขาวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้พี่ตี๋ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับแวบ